โอ้อะไรเนี่ย มา วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม HayDay กันอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่กันกันอีกแล้วนี่ มามาเล่นกันนะฮะฮะ นี้ อี พี แรกมั้ง ของปีนี้ <laughs> บอกเลยว่าฟาร์ม ว้าวว้าว ว้าวว้าว กองฟันแล้วเนี่ย สวัสดีนภัสเกมเมอร์ ขอบคุณที่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ว่ามีอะไรใหม่บ้างดูที่ส่วนข่าว ในเมนูการตั้งค่า เราหวังว่าคุณจะได้ใช้เวลาอย่างเพลิดเพลินในการ อัปเดตใหม่นี้ โปรดสนุกกับเพจฟีดของคุณด้วยความนับถือทีมงาน HayDay Thank you นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ก็จะมีอันนี้ ก็ต้องทำภารกิจพวกนี้ เก็บเกี่ยวพืชผล อยู่ อืมฝืดจัง ต้นอะไรเยอะ ข้าวก็เยอะเหมือนกันนะ คันนี้พอแป๊บนึง นี่มันอะไรกันเนี่ย ปลูกข้าว สาลี แล้วเราก็มีเหมือง แล้วก็มีเมือง นี่ ว้าว thank you ครับ ว้าวเดี๋ยวโบนัสด้วย นี่เนี่ย เค้กเหรอ เนี่ยเราก็สามารถอะไรพวกนี้ได้เลย ก็อันนี้เลเวลสองสิบห้าก็มีตกปลาด้วย มีรถไฟเนาะ เลเวลสามสิบห้าก็เออเลเวลต่อไปก็จะมีต้นโกโก้นะ เดี๋ยวดูเรือแล้วนึงว่ามีอะไร อุ้ยข้าวมีพอดีเลยอ่ะ เอ๊ะเราต้องการอะไรอ่ะต้องการ ขนมปังข้าวโพดกับอะไรวะ มะเขือเทศเผา ปังข้าวโพดกับมะเขือเทศเผา อะไรวะ ปัง ไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวข้าวก่อน ว้าวอะไรวะเนี่ย โอ้ ปลาเรือใช่ไหม มีเรือด้วย เราก็จะได้เก็บเก็บเก็บ เก็บปั๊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 บเอานั่น เอาไหนนะ เอ้าไม่มี ไม่มีกระโพดได้ยังไงเนี่ย เปลี่ยนเสียงแบบนึง หืม <coughs> เปลี่ยนเสียงเฉย ก็แค่เปลี่ยนเสียงอะนะ นี่สำเนียงเปลี่ยนไปเลย ไอ้นี่ได้มะเขือเทศมะเขือเทศ เอามาเผา หนึ่ง สองว้าว นี่ไง ปลูกถั่วสามสิบแปลงเนี่ยถั่วเต็มเลยถั่วเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนี่ย เอาถั่วไปขายบ้างก็ได้ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจตัวเองนี่แหละ ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจ คันนี้คันรอตัวเอง พูดกับตัวเองละหนึ่ง เก็บเกี่ยวแป๊บนึง อ่าแล้วก็มาใส่เด้อไม่พอ เอ้ยต้องการข้าวโพดอยู่พอดีเลย ต้องการทุกอย่าง เพราะเราขาดแคลนไงขาดแคลนอ่ะ เราต้องการว่าจะได้เผาอ่ะ มีบ้างให้เออมีบ้างเอ้ยมีหรือเปล่ามีบ้างหรือเปล่าเออ เรียงคำให้มันถูกหน่อยก็ได้ ขอข้าวหน่อย โอเค แค่นี้น่าจะได้แล้วแหละ โอเคเหลืออีกอันหนึ่ง แค่นี้เราจะได้ขึ้นเลเวลต่อไปไหม ไม่ ไม่น่าหรอกมั้ง ไม่น่าถึง มะเขือ มะเขือเทศถามว่า อยากใช้เพชรอะ เราต้องการมะเขือเทศธรรมดา มีหรือเปล่าอะ เออ เรามีตั้งนี้เราขอสุ่มอีกสักรอบ อยากแบบ อืม อยากมีโมเมนต์กับเขาบ้าง อันนี้ เฮ้ย น้ำมะเขือเทศว่ะ เฮ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ เย็นดีว่ะ เฮ้ย เต็ม อื้อหือ ได้แล้วหนึ่ง ไม่พอ ต้นแควไม่พอ เดี๋ยวปลูกอันนี้ เหลือกี่ เอ้ย เหลืออีกกี่อัน เหลืออีกเจ็ดอัน เจ็ดชน เจ็ดชน ต้องการไข่ไก่ เอก เอก เอกของไก่ เอก เอก เอกไปหนึ่ง เจ๊ ตื่นจากจ๋าเฮ้ยตื่นจากไก่หอย เอ้า เดือดไปหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงความจริงแล้วทุกคน เดี๋ยวถ้าผลิตสามอันนี้ก็อันต่อไปแล้วแหละ เกินปุยมุ้ยอ่ะ นี่ขนมปังอันหนึ่ง โอเค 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 อันนี้ขายเท่าไหร่ห้าอันเหรอ อืม นี่ข่าวดูข่าวนิดนึง ไม่มีหรอกอืม เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีเมลก่อนละกัน เปลี่ยนไอเดีย ไปดีเยอะอยู่นะคน อืม เฮ้ยมีคนเอาจดหมายมาวางให้ คน จดหมายอันเมื่อกี้ใช่ไหม จดหมายอันเมื่อกี้เลยใช่ไหม ที่มันที่ที่ผมอ่านเมื่อกี้ น่ะอันนั้นกล่องนั้นน่ะเนี่ยใช่ไหม ใช่เลย ใช่ เลย เอ้ยเพชรมีเท่าอันเมื่อกี้ด้วย กันมันเขาได้เผา เอาดึงไว้ด้านหน้าอันนี้ไว้ด้านหลัง เนี่ยผมมี ไอ ดี สองอันสามอันเพราะอย่างนี้แหละเราจะได้มันช่วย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 กัน นี่แหละนะ N P G M สองหรือ Company Com Com ไหนว่าเออนี่ไงเจอละ Thank you ตัวเอง ขอบคุณตัวเองแล้วหนึ่ง นี่เท่าไหร่สาม มาเลย อ่ะแล้วก็ใส่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวใช้นี้เลย จะได้รวดเร็วและทันใจ ทันใจวัยรุ่นอ่ะเหลืออันหนึ่ง ไม่ต้องเผาแล้วมั้ง เอออันนี้กำลังเผาอยู่ ก็รอไป แต่สำหรับวันนี้ ผม N P G M Studio หรือ N P G M C N X ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปก่อน เราพบกันใหม่ ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด ข่าวสารใหม่ๆ จาก ช่อง NPGM CNX เชื่อมกันด้วยพันธะเดียวแฮ่ไม่ใช่แล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย